โรคไบโพลาร์คืออะไรนะครับ โรคไบโพลาร์เนี่ยเป็นโรคกลุ่มทางโรคอารมณ์นะฮะไบแปลว่า2โพลาร์แปลว่าขั้วใช่ไหมแปลว่าโรคที่มีอารมณ์2ขั้วนะครับขั้วในของอารมณ์ที่นี้คือขั้วที่เป็นขั้วซึมเศร้ากับขั้วแมเนียนะครับแล้วก็จะมีช่วงที่เป็นปกติ นะครับขั้วของอารมณ์เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของอารมณ์ในระหว่างสัปดาห์นั้นเลยนะครับคือไม่ได้เป็นแค่แบบหลักชั่วโมงหรือหลักวันแต่เป็นทั้งสัปดาห์นั้นคุณจะรู้สึกหลักๆเป็นแบบนั้นเป็นหลัก นะครับเช่นถ้าเป็นขั้วแมเนียก่อนแล้วกันนะครับขั้วแมเนียเนี่ยอาการก็คือว่ามันจะมีพื้นอารมณ์ที่เป็นอารมณ์หงุดหงิดหรือมีความสุขเยอะๆนะครับแล้วมีอาการอื่นๆเช่นวอกแวกง่ายสมาธิสั้น อยากทำอะไรหลายอย่างอยากทำกิจกรรมมากขึ้นนะฮะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ครับความคิดในหัวแล่นเร็วจนบางทีตามความคิดไม่ทันนะครับมีพฤติกรรมเสี่ยงมากขึ้นอยากทำอะไรหลายๆอย่างเช่นเล่นสารเสพติดเล่นพนัน มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะครับนอนน้อยแต่เรี่ยวแรงเยอะแล้วก็พูดเร็วพูดเยอะจนคนอื่นทักนะครับจริงๆมี7อาการไอ้ข้อกิจกรรมเนี่ยคือรวมกันนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นแบบนี้เกิน1สัปดาห์นะครับเราจะสงสัยว่าเป็นอาการขั้วแมเนียนะครับถ้ามันเป็นจนผลมีผลกระทบกับชีวิตเราจะเรียกว่าขั้วแมเนียแต่ถ้าเป็นจนไม่ได้ส่งผลกระทบชีวิตกับชีวิตมากแต่มีอาการที่เป็นขั้วเนี่ยเราจะเรียกว่าไฮโปแมเนีย นะครับอันนี้คือขั้วแมเนียก่อน แล้วก็อาการเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติก็ได้นะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นอีกขั้วหนึ่งเรียกว่าขั้วซึมเศร้าก็ได้ นะครับขั้วซึมเศร้าก็คือจะมีอาการเหมือนคล้ายๆกับโรคซึมเศร้านะครับก็เช่นมีอาการเบื่อเศร้าท้อโทษตัวเองรู้สึกไร้ค่ามีความคิดไม่อยากอยู่การกินเปลี่ยนไปการนอนเปลี่ยนไปพูดหรือทำอะไรช้าลง ไม่มีสมาธิสมาธิแย่ลง อะไรนะผมนึกก่อน ไม่อยากทำอะไรทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยมีพลังงานในการใช้ชีวิตนะครับถ้าเป็นเกิน2อาทิตย์เราก็จะเรียกว่าเป็นขั้วซึมเศร้า นะครับโดยถ้ามีขั้วแมเนียนะครับไม่ต้องมีขั้วซึมเศร้าก็ได้นะเราจะเรียกว่าไบโพล่า1นะแต่ถ้าเป็นขั้วไฮโปแมเนียบวกกับขั้วซึมเศร้าเราจะเรียกว่าไบโพล่า2นะครับสำหรับวิธีการรักษาโรคไบโพล่าความรู้เรื่องโรคไบโพล่าอื่นสามารถดูได้ใน playlist ที่เขียนว่าไบโพล่าตรงนี้ได้เลย นะครับก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมลองถามได้ในคอมเมนต์นะฮะ